ค่ะครูขวัญค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ เออ มาจากโรงเรียนพัฒนาถมค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ยินดีให้บริการเด็กใหม่นะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมครูเต้นครับ อายุ สามสิบห้า ปีครับ มาจากโรงเรียนพัฒนาถุมครับ เป็น ครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ เอ้ย ไม่ใช่ วิชาศิลปะและก็ประวัติศาสตร์ครับ วันนี้จะมาแนะนำโรงเรียนกันนะครับ อันนี้นะคะจะเป็นห้องเรียนสำหรับอันนี้ได้ อันนี้นะครับก็จะเป็นห้องพักผอนะครับ อันนี้จะเป็นห้องพักครูใหญ่ อยู่ติดกันกับโรงเรียนบ้านตุ๋มนะครับมันอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านพัฒนาถุมนะครับมันอยู่ในศูนย์ที่ก็อยู่ในศูนย์พัฒนาถุม เป็นการมาแนะนำให้ศูนย์พัฒนาถมนะครับ การเป็นศูนย์พัฒนาถมนะครับมันก็จะเป็นโรงเรียนพัฒนาถมสาขาเมื่อที่บ้านเรานะครับ ครับเดี๋ยวมาแนะนำให้กันทีหลังนะครับไปก็อย่าไปดูกันนะครับ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องดนตรีโบราณนะคะ สองจะเป็นเครื่องดนตรีก็เป็นหลายอย่าง อันนี้นะจะเป็นห้องวิชาด้านดนตรีนะ จะเป็นวิชาด้านดนตรี อันนี้นะคะจะเป็นห้องครูพิมพ์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องครูพิมพ์ แล้วก็ห้องครูตาล แล้วก็ห้องครูตาลอยู่ติดกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องครูตาลอยู่ติดกันกับห้องครูพิมพ์เลย นี่นะคะก็จะเป็น ติดกันกับห้องห้องครูขวัญเลยนะคะ ห้องครูขวัญเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนู้นนะคะ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ ห้องครูตาลก็อยู่ติดกันนะคะ โอเคนะคะก็เลือกฝาไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเป็นวิชาด้านดนตรีนะคะ ดนตรีมาเป็นวิชาเคมีนะคะ ใครอยากเรียนนะก็ติดตามมาได้เลยนะคะ เออ อันนี้นะคะก็จะเป็นการโรงเรียนนะคะ นี่นะคะเช้าค่ำเมืองหน่อย นี่นะคะก่อนรอรอคุณพ่อคุณแม่ รอกลับบ้านนะคะ นี่นะแล้วก็มาการรอศูนย์นะเป็นเป็นรอรอการดนตรีนะ อันนี้นะก็จะเป็น ห้องศูนย์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาถมนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาถม ถ้าเพิ่มมากันได้นะคะ นี่มืดนิดหน่อยนะคะ ก็ขอเปิดไฟหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาถมนะคะ นี่ นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาถม นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์พัฒนาถม นี่นะคะ อุ้ยขาใครเนี่ย นี่นะคะ ใครอยากมาเรียนแล้วก็ติดตามมาติดต่อไปเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องศูนย์พัฒนาถมนะคะ ห้องศูนย์พัฒนาถม นี่นะคะศูนย์พัฒนาถมนะคะคือก่อนที่ไฟไหม้นะคะ ก็ไปศูนย์พัฒนาถมมาพอดีเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีคนหานะคะ แล้วก็แจ้งการมาไปตรงนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นให้คณะเกเดอร์นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องศูนย์พัฒนาการนะ เดี๋ยวจะเป็นศูนย์พัฒนาการดนตรีนะคะ แล้วก็ห้องเคมีเดี๋ยวมารับชมมากันได้ที่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ ค่ะ